ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่นะคะ ทาง Voice ที วี ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่ง เมื่อวานคุณอัดทำหน้าตาแบบมีความสุขมาก ได้พูดถึงนางงาม
เดี๋ยวงั้นผมร้องให้วันนี้ไหมฮะชมเอ่ยชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงนะครับ
คนนั้นคนนี้ อุ๊ย ดิฉันอยากเป็นสาวน้อยร้อยช่างมากกว่า ที่เพิ่งรู้จริงๆว่าสาวน้อยร้อยช่างมาจากรางวัลของนางสาวไทย
<laughs> รางวัลนะฮะชาวไทยนะครับ
เอ่อหนึ่งร้อยช่างนี่คือ แปดพัน บาท
ครับอืม
ใช่ไหมคะ อ่ะเข้าเรื่องกันสักทีคุณอัด
อืม หลังจาก
เราเนี่ยวนไปวนมา <laughs> นะคะไม่เข้าเรื่องสักทีว่า
พายเรือบนอ่างมาก
ว่านางงามเกี่ยวข้องกับการเมืองอย่างไรนะคะก็ย้อนความเผื่อคุณผู้ชมจะลืมนะคะตอนแรกคุณอาจรู้ไหมว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบการประกวด
อืมครับ อืม
นางสาวสยาม
ที่ไหนฮะกระทรวงมหาดไทยอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
เออเก่งกระ
อ๋อจริงเหรอครับเพราะผมเอ่อผมคิดว่าเออมันจะเหมือนมิสประกวดมิส ยู เอส เอ อะไรที่แบบจะต้องเอานางงามแต่ละจังหวัดเข้ามาประกวดหรือเปล่าในช่วงนั้นก็เลยคิดว่ากระทรวงมหาดไทยขึ้นมา
กระทรวงมหาดไทยค่ะเป็นผู้รับผิดชอบการประกวดนางงามระดับชาติควบคู่กับการจัดงานฉลองรัฐธรรมนูญดังที่ได้กล่าวมาแล้วเมื่อวานนี้
อืม เออ แล้วที่เรากล่าวไปเนี่ยเรากล่าวแค่เฉพาะส่วนกลางนางสาวสยามใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเอ่องานฉลองรัฐธรรมนูญเนี่ยมีจัดอยู่ทุกจังหวัดแล้วก็มีการประกวดนางงามเกือบแทบทุกจังหวัดด้วยนะฮะ
ค่ะ มีจัดทุกจังหวัด นี่คุณทำหน้าตาแบบอินมากเลยนะ
<laughs> พอดีผมได้เอ่อก่อนที่ผมไปอ่านผ่านมาเจอเรื่องเกี่ยวข้องกับนางงาม่ลำพูนอย่างเงี้ยเป็นต้น่นะ
ค่ะใช ใช จังหวัดลำปางจังหวัดทุกจังหวัดเลยค่ะก็จะมีการทุกจังหวัดจะจัดงานฉลองรัฐธรรมนูญ
อืม ครับ อืม
คือจัดเหมือนส่วนกลางเหมือนกันแล้วก็มีการประกวดนางงามและถ้าไปดูงานจิตรกรรมฝาผนังหลายๆที่ที่มีในช่วงนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ อืม
ก็จะมีการวาดรัฐธรรมนูญแสดงให้เห็นว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่
อืม
ตื่นตัวคุณอาจแล้วก็คือพยายามจะทำให้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศ
ครับอืม อืม ใช่
อันนี้มันเป็นนัยยะที่สำคัญนะคุณอาจคือการที่จะชิฟจะเปลี่ยนจุดศูนย์กลางของประเทศ
อืม
ไปเป็นรัฐธรรมนูญนะคะจากที่มันเคยเป็นอะไรก็แล้วแต่ต่อต่อไปเนี่ย
อืม
ประเทศไทยใหม่เนี่ยจะต้องมีศูนย์กลางอยู่ที่รัฐธรรมนูญซึ่งถ้าหากว่าคณะราษฎรประสบความสำเร็จในการรักษาอุดมการณ์อันนี้ไว้สิ่งที่ตามมาคืออะไรคุณอาจ
อืม ครับ อืม อืม
จะไม่มีการรัฐประหารแล้วฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งไงถ้ารัฐธรรมนูญสามารถสถาปนาตัวเองเป็นสัญลักษณ์ของชาติที่สำคัญที่สุดได้คู่กับประชาชน
อืม ครับ มีเรื่องเล่าตามประวัติศาสตร์กระแสหลักที่
เราจะถึงนางงามไหมเนี่ยคุณอาจ
<laughs> ที่ที่ต่อต้านเรื่องการปฏิวัติของคณะราษฎรก็จะพูดถึงว่างานการจัดในประชาชนยุคนั้นจะรู้จักรัฐธรรมนูญคิดว่าเป็นลูกของจอมพลป
ค่ะ ลูกพญาพหล
เออรูปพญาพหลอะไรเงี้ยผมก็ขำว่าจนปัจจุบันเนี้ยเขาก็ยังพูดถึงว่าเออชาวบ้านก็คิดว่าประชาธิปไตยเป็นต้นไม้คือใช้วาทกรรมชุดเดิมเอามาพูดอยู่เลยนะ
ค่ะ หารู้ไหมเนาะว่าจริงๆแล้วว่าเขาก็รู้แหละว่ารัฐธรรมนูญคืออะไรก็จัดงานฉลองกันเป็นการใหญ่โตอ่ะนะคะเดี๋ยวเราจะไม่ถึงนางงามสักทีนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ถึงนางงามครับอืม
ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดคุณอัดก็บอกไปแล้วว่างานฉลองรัฐธรรมนูญจัดที่พระราชอุทยานสราญรมนะคะ
ครับ อืม สรานรมนะฮะหรือวังสรานรม
ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ย้ายมาจัดที่สวนอัมพรเพราะว่าที่สวนเอ่อสราญรมก็คับแคบไป
ครับอืม ลมเนี่ยแคบไป
ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เปลี่ยนจากนางสาวสยามมาเป็นนางสาวไทยนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าคำว่าสยามได้ถูกลบล้างหายไปแล้วทุกขณะ
อืม
อันใดสิ่งใดที่มีสยาม
อืม
อันนั้นสิ่งนั้นคือไทย
อืม
คือแปลว่าคนไทยยังงงๆอยู่กับประเทศใหม่นะ
อยู่
เพราะฉะนั้นต้องมาอธิบายว่าอันใดสิ่งใดนะคะ
ว่า อืม
ที่มีคำว่าสยามอันนั้นสิ่งนั้นคือไทย
ครับ อืม
การโฆษณานามไทยซึ่งจะให้ความแพร่หลายใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งนั้น
อืม
เป็นที่รับกันว่าน่าจะเป็นการแต่งตั้งนางสาวไทย ไม่ใช่นางสาวสยามอีกต่อไปแล้ว
อืม
ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า มีงานฉลองรัฐธรรมนูญที่ใหญ่โตที่สุดที่สวนอัมพร ก็สะท้อนงานฉลองสาธารณะที่เพิ่งจะเริ่มขึ้นในสังคมไทยอันมาพร้อมกับระบอบการปกครองแบบใหม่นั่นคือประชาธิปไตย
ครับ อืม อืม
ตรงนี้เขาบอกว่าอยากให้สังเกตว่าที่พระราชวังสราญรมนั้นนะคะ คุณอัดก่อนหน้าเป็นที่ตั้งของทวีปัญญาสโมสร
ครับ
เป็นคลับเป็นสโมสรแบบตะวันตก
อืม
และเป็นพื้นที่เฉพาะสำหรับชนชั้นนำเท่านั้น
อืม อืม
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนพื้นที่ของพระราชวังสราญรมมาเป็นสถานที่จัดงานฉลองรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ อืม
ในความหมายทางการเมืองของมันจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงการใช้พื้นที่อันมีผลต่อมโนทัศน์ทางการเมืองที่สำคัญ
ครับ อืม
ส่วนการขยายสวนอัมพรสวนลุมพินีที่มีขึ้นในสมัยนี้ก็เป็นการขยายพื้นที่สาธารณะ
ครับ อืม
เพื่อเป็นแหล่งบันเทิงของประชาชนโดยเฉพาะในกรุงเทพ
เป็นสวนสาธารณะใช่
อันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคุณอัด
อืมครับ
ลองนึกภาพว่าในสมัยก่อนน่ะ
อืม อืม
พื้นที่มันจะถูกแบ่งออกเป็นพื้นที่สำหรับคนชั้นสูง
ครับ
พื้นที่ สาธารณะที่พวกไพร่ทั้งหลาย
อืม
จะมาใช้ร่วมกันมันไม่มันยังไม่เคยเกิดขึ้นคุณอัด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคลับสโมสรต่างๆ ถ้าไม่เป็นคลับของชาวต่างชาติที่มาอยู่ในประเทศไทย
อืม
ก็จะมีแต่คลับของชนชั้นนำที่เพิ่งจะเริ่มต้นในเวลานั้นนะคะ
คนชั้นสูงอืม ครับ
เพราะฉะนั้นการที่รัฐบาลสร้างสวนสาธารณะ
ครับ
อันนี้จึงเป็นเป็นมโนทัศน์อันใหม่
อืม อืม
ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นในสังคมไทยและไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคือคอนเซปต์ว่าด้วยสวนสาธารณะ
ครับ
ดังนั้น
อืม
จึงมีการขยายสวนอัมพร ขยายสวนลุมพินี
ครับ
นี้คอนเซปต์ว่าด้วยการออกมาหย่อนใจนอกบ้านคุณอัด
อืม
ก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน
ซึ่งสิ่งใหม่นะฮะสำหรับชนชนชั้นกลางหรือไพร่ที่ขึ้นมาเป็นประชาชนพลเมือง
เรื่องการออกมาสวนเสเฮฮานอกบ้าน
อืม
มันเป็นไลฟ์สไตล์ของบูจัว
ครับ
เป็นไลฟ์สไตล์ของกระดุมพี
ของกระดุมพี
ซึ่งอันนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นในเมืองไทย
อืม
คือ อาจจะมีพ่อค้านะคะมีข้าราชการ
ครับอืม อืม
แต่ยังไม่มีชาวบ้านที่จะเข้ามาแชร์พื้นที่อันนี้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์อันเนี้ยระบอบเก่ามันไม่อำนวยให้เกิดขึ้น
ครับ
และในในสยามเก่าอ่ะคุณอาจมันจะมีคำหนึ่งที่เขาใช้เรียกผู้หญิงที่ออกมาเดินเตร่นอกบ้านเนี่ยเขาเรียกหญิงเสเพล
อืม อืม อืม
ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่พึงกระทำเพราะฉะนั้นถ้าคุณอาจอยากเป็นผู้หญิงเป็นกุลสตรีเนี่ยคุณอาจไม่
ครับ เดินจักรยานี
ไม่ควรจะมาเดินตามสวนสาธารณะ
อืม
แต่ระบอบใหม่กำลังมอบพื้นที่ให้ผู้หญิงสามารถมาเดินเล่นในสวนสาธารณะ
ครับ
และมาร่วมงานสนุกสังสรรค์งานเต้นรำในพื้นที่สาธารณะได้
อืม รวมถึงงานฉลองรัฐธรรมนูญด้วย
รวมทั้งการเปิดพื้นที่ใหม่ให้กับผู้หญิงโดยการใช้เวทีประกวดนางสาวสยาม
ครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ครับอืม
ค่ะ เมื่อวานคุณอาจได้เปิดประเด็นมาแล้วนะคะว่าจากวิทยานิพนธ์ที่เราอ้างอิงมาคือวิทยานิพนธ์ของคุณสุภัตรานะคะบอกว่าการประกวดนางสาวไทยยุค
ครับ ของคุณสุภัตรา ครับ
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
อืม แล้วก็สองพันสี่ไป
แล้วก็เว้นช่วงไปสงครามนะคะก็มีอีกครั้งหนึ่ง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยเป็นการประกวดนางสาวไทยในชุกช่วยในยุคช่วยชาติและรัฐธรรมนูญ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ใช่
ด้วยเหตุดังนี้นะคะจึงรับผิดชอบโดยกระทรวงมหาดไทยเพื่อส่งเสริมการปกครองของรัฐบาล
อืม ครับ
ฉลองรัฐธรรมนูญสนับสนุนอุดมการณ์ทางการเมืองแบบประชาธิปไตย
ครับ อืม
มีการประกวดบทเพลงกวีเพื่อสร้างความเลื่อมใสให้แก่รัฐธรรมนูญค่ะ
อืม ครับ
การประกวดนางสาวไทยนั้นมีไว้เพื่อเลือกเฟ้นสาวงามมาเป็นเกียรติและเป็นสีสง่าแก่รัฐธรรมนูญด้วยแล้วก็มีการประกวดเครื่องแต่งกายของสตรีด้วยนะคุณอาจ
อืม อืม ใช่ที่ว่าเป็นเหมือนรายการขั้นเอ่อขั้นเอ่อโชว์หน้าม่านขั้นเวลาในการตัดสินนางสาวไทยนางสาวสยามยุคนั้น
แล้วเขาประกวดชุดอะไรบ้างนี่มีประกวดชุดเวลาเชาประกวดชุดเวลาเย็น
อืม อื้ม ครับ
ประกวดชุดอุทยานสโมสร
อืมงานกลางวันนะฮะอันนี้งานในสวนการเดนปาร์ตี้
อ่าเอาเหรอ ว่าจะถามคุณอาจอยู่ว่าอุทยานสโมสรคืออะไร
คืองานการเดนปาร์ตี้ไงฮะงานชุดกลางวันที่มีหมวกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ชุดที่เป็นวันพีซเดรส
อ๋อ เรามีรูปให้ดูด้วยนะว่าเป็นชุดที่ชนะเลิศการประกวดแต่งกายยามเย็นอ่านี่มีราตรีสโมสร
ใช่อืม ครับ อืม ครับ
มีชุดออฟฟิศตามสำนักงาน
อืม ใช่
ชุดปกติออกจากบ้าน
ครับ
ชุดชายหาดแล้วก็ชุดปกติออกจากบ้านสำหรับผู้ประกวดนางสาวไทย
อืม ผู้ประกวดนางสาวไทย
น่ารักมากคุณอาจ
อืม
ซึ่งมาดูกันว่าทั้งการประกวดการแต่งกายแล้วก็การประกวดนางงามนอกจากจะหาสาวงามมาเป็นสีสง่าแก่รัฐธรรมนูญซึ่งตอนนั้นรัฐบาลคณะราษฎรหมายเอาว่าจะเป็นสัญลักษณ์ของชาติใหม่
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ยังการประกวดนางงามนะคะเพื่อสร้างความงามตามอุดมคติของรัฐแบบใหม่
ครับอืม
ความงามตามอุดมคติของรัฐแบบใหม่คืออะไรคุณอาจมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
อืม เอาไม่ฮะเชิญก่อนเลยครับ
เห็นเห็นตั้งท่า
<laughs> เชิญก่อนเลยครับ
ความงามตามอุดมคติโบราณอันนี้นะคะเป็นข้อเขียนของนายแพทย์ยงชุติมาเขียนในปี
อืม ครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
บอกว่าความงามตามอุดมคติโบราณอันนี้เป็นความงามที่บั่นทอนอนาคตของชาติอย่างใหญ่หลวง
อืม
ลองคิดดูสิท่านในเมื่อเรานิยมความบอบบางและหญิงไทยถูกเพาะให้เกิดความอ่อนแอบอบบางขึ้นมาเช่นนี้
ครับ
ผลลัพธ์ก็คือสตรีของชาติจะเป็นผู้ไม่สมบูรณ์
อืม
จะเป็นคนอ่อนแอ เมื่อเป็นเช่นนี้ภาระอันหนักที่เธอจะได้รับในวันข้างหน้าคือการครองเรือน
ครับ
และหน้าที่ของการเป็นมารดาทารกจะสมบูรณ์ได้อย่างไร
ครับ
ทารกที่มารดาอ่อนแอจะเป็นผู้สมบูรณ์แข็งแรงนั้นหาได้ยากนัก เท่าที่กล่าวมานี้สรุปความได้ว่าอุดมคติในความงามของสาวไทยในสมัยอารยะ
อืม
คือสยามใหม่นะคะ
ครับ
ต้องเป็นความงามตามสุขลักษณะ
อืม
เข้ามาตรฐานแผนปัจจุบันโดยแท้จริงคุณอาจก็คือจะต้องมีรูปร่างที่
อืม ครับ อืม แข็งแรง
ค่อนข้างจะสมบูรณ์คือจะไม่ใช่บอบบางเอวบางร่างน้อยนะคะ
อืม ร่างน้อย
ก็ต้องมีอกอวบเอวคอดกิ่วสะโพกผาย
อืม อืม
แล้วก็มีการกำหนดสัดส่วนน้ำหนักส่วนสูง
อืม
มีการวัดความยาวของแขนขารอบอก
ครับ อืม
ตอนที่เราคุยเรื่อง
ก็จะได้เอ่อจะได้เห็นว่านางชาแล้วก็นางสาวสยามก็จะกลายเป็นแบบอย่างว่าในลักษณะของผู้หญิงในยุคอารยะว่าควรจะต้องเป็นเช่นไร
สองพลปอ แล้วเน้นความสมบูรณ์แข็งแรงนะไม่ได้เน้นว่าต้องสวยอย่างเดียว
อืมใช่ อืม
เพราะว่า นี่คือร่างกายของชาติ
อืม
ในอุดมคติไงว่าพลเมืองจะต้องมีร่างกายแข็งแรง
ครับ
เพราะว่าต่อไปนี้คนที่จะนำพาประเทศชาติไปสู่ความรุ่งเรือง
ครับ อืม
จะไม่ใช่ชนชั้นนำไงคุณอัด
อืม
แต่ สามัญชนนี่แหละจะนำพาประเทศชาติไปข้างหน้านี่คืออุดมการณ์ของการสร้าง
ครับ อืม อืม
รัฐใหม่ในขณะนั้น เพราะฉะนั้นในเมื่อสามัญชนคือกลุ่มคนที่จะพาประเทศชาติให้
ครับ
รุ่งเรืองวัฒนาสถาพรต่อไป
อืม
ประชาชนก็ต้องเป็นไงคะ
อืมแข็งแรง
ต้องมีรูปร่างที่แข็งแรงจึงมีการทั้งประกวดนางสาวสยาม
อืม อืม
แล้วก็ประกวดชายฉกรรจ์ซึ่งเราได้คุยกันไปแล้ว
อืม ใช่ ผมมีหลักฐานที่จะเสริมนะฮะสิ่งที่คุณคำผกาพูดนะฮะเป็นบทความข้อเขียนนะฮะของอาจารย์สมศรีสุกุมลนันท์นะฮะถือว่า
นะ ค่ะ ว้าย
<laughs> ถือ
โบราณมาก
โบราณไม่ก็คือในยุคนั้นเขียนจาก
ค่ะ
บันทึกจากในการวิจารณ์ของนางสาวสยามยุคนั้นเลยนะฮะถือว่าเป็นนักเขียนที่ว่าเป็นนักเขียนไลฟ์สไตล์ที่ชื่อดังของยุคตอนยุคช่วงนั้น
ค่ะ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็ต้องเป็นคุณพลอยจริยเวชเลยนะค่ะ
จริยเวชเลยนะฮะนะฮะเอ่อเขียนในเรื่องหัวข้อการประกวดนางงามนะครับแล้วก็จะสะท้อนให้เห็นว่าเด็กสาวหรือคนในยุคนั้นเนี่ยให้ความสนใจในการประกวดนางสาวสยามขนาดไหนนะครับก็พูดถึงว่านักเรียนมัธยมปีที่ห้า สองกลุ่มเถียงกันเอาเป็นเอาตายว่าใครสวยกว่าใครนางสาวสยามหรือรองนางสาวสยามเป็นใครไม่รู้ไม่เคยได้ยินชื่อเสียงมาก่อนแต่รองนางสาวสยามเป็นที่รู้จักกันบ้างในวงสังคมผู้มีฐานะเศรษฐกิจดีแล้วตอนนี้กำลังบรรยายถึงรูปร่างเลยนะฮะนางสาวสยามรูปร่างสูงโปร่งสูงมากกว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ไว้ผมยาวกล้าวมวยดึงตึงวงหน้ารูปไข่ผิวคล้ำเป็นแบบผู้หญิงสวยสง่ารองนางสาวสยามรูปร่างท้วมใบหน้าสวยหวานเป็นแบบผู้หญิงไทยในภาพนึกของคนทั่วไปนะฮะ
นี่ก็คือแต่ว่าในในสมัยนั้นนะคะในในประกาศรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าผู้หญิงที่แข็งแรงเนี่ยต้องน้ำหนักเท่านี้ส่วนสูงเท่านี้ผิวพรรณ
แสดง อืม ครับอืม อืม ใช่ อืม
เช่นนี้มีวงหน้าแบบนี้เพื่อที่จะเป็นแม่ที่ดีด้วย
แบบนี้ อืม
มันสะท้อนอะไรคะสะท้อนค่านิยมของชนชั้นกลางหมายความว่ารัฐบาลกำลังจะสร้างค่านิยมของชนชั้นกลางที่จะต้องมีแม่ที่แข็งแรงเพราะต้องเลี้ยงลูกเองไงคุณอาจชนชั้นกลางไม่ใช่แบบชนชั้นนำสมัยก่อนที่จะมีบริวาร
ครับ อืม ครับ อืม อืม
มีข้าทาสบริวารคอยเลี้ยงลูกให้
ครับ อืม
ต่อไปนี้โลกอารยะ
อืม
แม่ชนชั้นกลางจะไม่มีชนชั้นเจ้าขุนมูลนายอีกแล้วไม่ใช่ว่าคุณจะมีค่าเต่า
ครับอืม
อะไรค่าเก่าเต่าเลี้ยงมากมายนะคะ
ค่าเต่าเต่าเลี้ยง <chuckles> ครับอืม
ดังนั้นคุณไม่สามารถเป็นผู้หญิงบอบบางได้หรอก
อืม
คุณจะต้องเป็นผู้หญิงแข็งแรง
อืม ครับ
นอกจากนี้ยังสะท้อนลักษณะของรัฐชาติสมัยใหม่ในยุคเริ่มต้นที่อยู่บนฐานของรักต่างเพศค่ะคุณอาจเป็น heterosexual state ซึ่งพลเมืองเป็นหัวใจหลักของรัฐ
อืม อืม อืมใช่ ครับ อืม
เป็นทรัพยากรของรัฐ และเป็นผู้สร้างชาติให้มั่นมั่นมั่งคั่งมั่นคง
อืม
จึงต้องการพลเมืองที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็สุขภาพดี
อืม
และเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่า นอกจากเรื่องร่างกายแล้วสิ่งที่อยู่บนร่างกายก็คือการแต่งกายก็เปลี่ยนไปด้วย
ครับ อืม
เดี๋ยวมาคุยกันต่อค่ะ
ครับ อืม
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
เรามาต่อนะฮะหลังจากพูดถึงเรื่องการควบคุมร่างกายแล้วทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องเอ่อสิ่งที่อยู่บนร่างกายคือเสื้อผ้านะฮะ
ค่ะ เรื่องร่างกายขออีกนิดนึงเพราะว่ามันสัมพันธ์กับเรื่องชาตินิยม
หนึ่งหนึ่งว่า
เขาบอกว่าในสมัยชาตินิยม
ครับ อืม
ร่างกายและการแสดงออกทางกายมารยาทท่วงท่าวาจาหรือการแต่งกายค่ะคุณอาจจะถูกนำไปเชื่อมโยงกับความแข็งแกร่ง
อืม
ความเจริญและความมีอารยธรรมของจิตใจด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยจะสะท้อน ความแข็งแกร่งของจิตใจ
ครับ อืม พูดถึงทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตเลย
มี ประกาศรัฐนิยมของจอมพลปปี
อืม
สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนะคะ
ครับ อืม
บอกว่า ท่วงทีวาจาของคนไทยเราที่เป็นอยู่ณบัดนี้
อืม
ไม่เหมาะสมกับกาลสมัย เพราะโน้มไปในทางอ่อนหวานเกินไป
อืม
จนกลายเป็นอ่อนแอไปหมด ยิ่งกว่านั้นการพูดอ่อนอ่อนอ่อยอ่อยในทางอ่อนหวาน
อืม
นึกภาพเพลงไทยเดิมนะคะ
<chuckles>
เป็นการยอมให้จิตใจของผู้พูดอ่อนลงทุกๆวัน
ครับอืม
ในที่สุดเลยกลายเป็นคนขลาดไปก็ได้
อืม
เมื่อเป็นเช่นนี้การที่เราจะช่วยกันสร้างชาติให้เจริญรุ่งเรืองเป็นชาติมหาอำนาจ ทัดเทียมกับประเทศมหาอำนาจทั้งหลาย เราจำเป็นต้องพิจารณาการแก้ไขท่วงทีวาจาในการพูด
ครับ
แสดงความเข้มแข็งเช่น พูดมีเสียงดังมีสำเนียงชัดเจน
อืม
เพราะฉะนั้น
ทีนี้คุณแขกนี่ถือว่าเป็นผู้หญิงเอ่อที่ในอุดมคติของยุคจอมพลป
ของจอมพลป
มากเลยนะเสียงดังตัวใหญ่เข้มแข็ง
พูดเสียงดังเข้มแข็ง มีกล้ามนะเพราะฉะนั้นเวทีประกวดนางสาวสยามจะเป็นเวทีที่สาธิตสิ่งเหล่านี้ค่ะว่าร่างกายแบบนี้นะถึงจะพัฒนาประเทศชาติได้เดินแบบนี้จะไม่ใช่เดินแบบอ่อนน้อมอ้อย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อ้อยซ้อยวาดกรจรจรัญ
อ่ะแต่ต่อไปนี้พลเมืองไทยในยุคที่ประเทศไกลเป็นอารยะจะต้องเป็นยังไงคะ
<chuckles> ครับ อืม
จะต้องนั่งผึ่งผายเดินผึ่งผาย
อืม อืม
แสดงความแข็งแกร่งของลักษณะท่วงท่าภายนอกเพื่อเอาความแข็งแกร่งทางจิตใจออกมา
ครับอืม อืม
เพื่อที่เราจะได้มองกับอารยประเทศแบบเทียมบ่าเทียมไหล
ครับอืมอืม
นะคะต่อไปนี้คนไทยจะไม่ใช่อย่างนี้ค่ะ
อืม
ไม่ใช่อย่างนี้เอ๊ะคุณอาจแล้วปัจจุบันนี้คนไทยกลายมาเป็นอย่างนี้ได้กันได้ยังไง กลับไปกุมไข่กันเหมือนเดิมผู้ชายก็ยืนกุมไข่กันอย่างนี้นะ
<chuckles> ครับ
ไม่ได้มีท่วงท่าสง่าผ่าเผยแบบที่จอมพลปอยากจะ
อืม ครับ
สร้างพลเมืองในยุคแรก
อืม
คุณอาจถามเรื่องการแต่งกาย
ครับ
เขาในหนังสือพิมพ์ประชาชาติปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
อืม
บอกว่า เครื่องแต่งกายที่สุภาพเป็นเครื่องจูงใจให้สุภาพขึ้นแน่ๆ
ครับ
เรานุ่งกางเกงแพรสวมเสื้อนอกสามารถเรียกเจ๊กเจียโปมานั่งพุ้ยข้าวริมถนนโดยถลกขากางเกงด้วยก็ได้
ครับ
แต่ถ้าหากแต่งสากลหรือเครื่องสากลแบบนี้แล้ว
อืม อืมครับ
ก็จะไม่กล้าทำอย่างนั้น
อืม
หากแต่งกายแบบสากลก่อให้เกิดกฎกระดาษขึ้นแก่ใจของตัวเอง
อืม
คุณอาจเห็นความเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยไหมว่า
ครับ ใช่
อยู่ๆเราก็จะ รัฐบาลอยากให้เราแต่งกายเป็นสากลนะคุณอาจ
อืมมีโปรโตคอลมีหมวก
แล้วแขกประทับใจมากรัฐบาลไทยสมัยนั้นไม่เห็นจะโหยหาความเป็นไทยอะไรแบบกระทรวงวัฒนธรรมตอนนี้เลย
อืม อืม
ไม่เห็นรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะสูญเสียมรดกของความเป็นไทยหรือเปล่า
ครับ อืม
แต่รัฐบาลไทยในยุคสร้างชาติอยากนำพาประเทศไทยไปสู่ความเป็นอารยะแล้วก็บอกว่าใส่สูท
อืม อืม ครับ
ผูกไท
อืม
นะคะอาจจะไม่ต้องผูกไทแบบร้อนอึดอัดก็ได้แต่ว่าการแต่งตัวเป็นสากลจะทำให้เกิดความกระด้างในใจ
อืม ใช่ แล้วก็เครื่องสากลก็ไม่ต้องสวมสูทก็ได้เพื่ออากาศนะ
หมายความว่า แต่การแต่งกายเป็นสากลเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะได้ฟอร์มก่อรูปแบบของมารยาทที่เป็นสากลแล้วเป็นการบังคับ
ครับ ครับ อืม ใช่
ท่วงท่ากิริยาของคนที่อยู่ในเครื่องแต่งกาย
ของร่างกายอืม อืม
เมื่อเป็นเช่นนั้นเองนะคะ
ครับ
ในเวทีประกวดนางสาวสยามหรือเวทีประกวดนางสาวไทยจึงมีเพื่อเป็นการส่งเสริมความสวยงามของหญิงไทยตลอดจนวัฒนธรรมการแต่งกาย
อืม ครับ อืม
และในด้านอื่นๆอันเป็นนโยบายของรัฐบาลในการสร้างชาติไทยให้เจริญก้าวหน้าคุณอาจเพราะฉะนั้นเราก็เลิกนุ่งสิ้นกินหมาก
อืม นุ่งนุ่งนุ่งโจงกระเบนครับ
นุ่งโจงกระเบนสิ้นก็คือผู้หญิงทางเหนือไง
แต่แต่สิ้นยังนุ่งใช่แต่สิ้นยังนุ่งอยู่นะฮะเป็นแบบผ้าถุง
แต่เป็นนุ่งมานุ่งผ้าถุงแบบสำเร็จแต่ใส่กับเสื้อมีแขนอะไรเรียบร้อยนะคะดูแลสุขภาพฟันนางสาวสยามฟันต้องขาวแข็งแรง
ใช่ใช่ เสื้อมีแขนครับ อืม ครับอืม ต้องฟันสวยครับ อืม
แล้วก็เริ่มมีการใช้ชุดว่ายน้ำ
ครับอืม
พอใส่ชุดว่ายน้ำประกวดนางงามเท่านั้นแหละคุณอาจก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าโป๊ไปหรือเปล่าทำไมอยู่
อืม ใช่ อืม ในขณะเป็นชุดเต็มตัวที่เป็นแบบใช้ผ้าไหมตัดนะฮะในยุคนั้น
เป็นกางเกง ทำไมผู้หญิงไทยใส่ชุดว่ายน้ำ
ครับ
รัฐบาลตอบแบบน่าประทับใจอยากให้กระทรวงวัฒนธรรมสมัยนี้
อืม อืม <chuckles>
ย้อนกลับไปดูผลงานกระทรวงวัฒนธรรมสมัยจอมพลป
คือกระทรวงวัฒนธรรมในยุคนั้น
กระทรวงวัฒนธรรมนะคะรัฐบาลออกมาแถลงเลยค่ะ
อืม
มิได้เป็นการเปิดส่วนสัตว์ต่างๆของร่างกายให้เห็นจนเป็นที่อุจจาระแต่ประการใดเลย
อืม
เพราะการแต่งกายแบบที่ทางการกำหนดไว้สำหรับปีนี้เป็นแบบที่สุภาพสตรีไทยได้นิยมใช้อยู่แล้วในโอกาสที่แสดงกีฬาหรือเวลาที่เดินเล่นตามชายหาด
อืม อืม แล้วทำไมประชาชนไทยเดี๋ยวนี้ยุคนี้คือต้องนุ่งกางเกงแบบขาสามส่วนแล้วเสื้อยืดลงไปเล่นน้ำทะเลกันนะ
รัฐนิยมไม่ยอมให้คุณทำแบบนั้นประเทศไทยในสมัยรัฐนิยมค่ะ
<laughs> ครับอืม
สนับสนุนให้สุภาพสตรีไทยใส่ชุดว่ายน้ำเดินเล่นตามชายหาดให้ถูกต้องตามหลักสากล
อืม กาม แล้วก็กาละและเทศะ
กาละและเทศะแล้วดังนั้นจึงให้
ครับ อืม
นางสาวสยามสาธิตการใส่ชุดกีฬาว่าไปเล่นกีฬาแต่งตัวแบบนี้ไปเดินชายหาดก็ควรใส่ชุดว่ายน้ำ
อืม อืม ครับ ไปว่ายน้ำอืม อืม
แล้วไม่รู้ว่าอารยะในยุคของคณะราษฎรนะคะหายไปพร้อมกับการรัฐประหารปี
ครับ อืม
สองพันห้าร้อย หรือเปล่าคุณอาจ
ไม่ความจริงอันนี้นะฮะถ้าเกิดมันมีเกิดขึ้นแล้วก็สืบทอดมากระทรวงวัฒนธรรมเดี๋ยวนี้ก็คงจะไม่ต้องปวดหัวว่าทำไมเด็กจะแต่งตัวโป๊มาเดินตามถนนลนแคมเด็กเขาก็จะรู้จักกาลเทศะว่าชุดแบบนี้ก็คือควรจะเดินชายหาดอย่างนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นแขกอยากสรุปอย่างนี้ค่ะว่าการประกวดนางสาวสยามเริ่มต้นขึ้นมาเพื่อการสร้างชาติที่จำเป็นจะต้องสร้างคุณค่าของรัฐแบบใหม่
อืม ครับ
ปลูกฝังให้คนเข้าใจว่ารัฐประชาชาตินั้นต่างจากสมัยรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์ การประกวดนางงามก็เป็นส่วนหนึ่งของงานฉลองรัฐธรรมนูญงานพิธีฉลองของมวลชนซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเพราะรัฐแบบเก่าไม่มีแนวคิดเรื่องมวลชนประชาชนและพื้นที่สาธารณะ
ครับ อืม
ทีนี้การก่อรูปแนวคิดว่าด้วยพลเมืองแห่งรัฐทำโดยผ่านนโยบายสุขภาพค่ะ
อืม
นโยบายสาธารณสุขการศึกษาการแต่งกายมารยาทท่วงท่าภาษากายซึ่งรัฐประชาธิปไตยต่างจากรัฐในสมบูรณาญาสิทธิราชโดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นการประกวดนางสาวไทยหรือนางสาวสยามก็คือเวทีสำหรับสาธิตความศิวิไลซ์ของโลกสมัยใหม่และคุณค่าของประชาธิปไตยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมวันนี้คิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ